วันนี้มาดูยาริสเข้าใหม่ครับคุณผู้ชมมีทุกรูปแบบเลยนะผมบอกเลยอยากได้หล่อๆแบบนี้นะครับนี่ชุดแต่งแล้วผ่อนถูกๆผ่อน 5,700 มีให้ดูครับใครอยากได้ตัวท็อปสุดปี 22 คันนี้ตัวท็อปสุดสีเทาดำสีหายากผ่อน 7,800 ตัวท็อปสุด Sport Premium มีให้ดูในคลิปนี้ครับหรือใครอยากได้ไมล์น้อยๆแบบน้อยมากๆคันนี้ไมล์ 19,000 โลตัวท็อปสุดปี 20 เหมือนกันมีให้ดูทุกแบบเลยนะครับใครสนใจรุ่นไหนคันไหนคลิปนี้ จัดเต็มนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดไปดูฮะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆที่สนใจยาริสมือ2ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมนะครับในช่องบิววีออสมือ2นะครับ และพบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้ขอผิดคอนเซปต์ช่องนิดนึงนะครับ ไม่ได้มารีวิววีออสนะครับ มียาริสเข้ามาใหม่ 3 คันคุณผู้ชมวันนี้เพิ่งลง trailer มานะครับ3คันนี้ผมบอกได้อย่างเดียวว่าเลขไมล์หลักหมื่นทุกคัน และเด็ดทุกคันมีความเป็นไฮไลท์ในตัวเองทุกคันเลยคุณผู้ชมครับ ใครกำลังหาตัวท็อปอยู่หรือเปล่า นี่ 2 คันนี้ตัวกลางตัวท็อปตัวริมสุดตัวท็อปไมล์หลักหมื่นทั้งนั้นเลย หรืออยากได้ผ่อนถูกๆแบบนี้นะฮะผ่อนอยู่ 5,700 นี่คันนี้นะคันแรกสีขาวทะเบียน 1150 นี้นะครับผ่อนอยู่ 5,700 หรืออยากได้แบบไหนคุณผู้ชมคลิปนี้มียาริสให้คุณผู้ชมได้ดูแบบจุใจแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวมีอัปเดตเพิ่มเติมให้ดูทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นวีออสหรือยาริสนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามไว้ฮะกดหัวใจไว้ครับนะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทุกคันทุกรุ่นที่ผมนำมารีวิวอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะครับแล้วก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะฮะ จริงๆช่องนี้เป็นช่อง Vios นะครับผมเอายาริสมาลงหน่อยวันนี้เพราะว่ารถเข้าใหม่มันค่อนข้างจะสวยนะครับก็เผื่อพี่ๆท่านไหนที่กำลังตัดสินใจระหว่าง Vios หรือยาริสได้ดูแล้วก็อาจจะชื่นชอบกันนะครับก็ฝากอีกช่องหนึ่งไว้ด้วยว่าไปเปิดช่องมาใหม่แล้วเป็นบิวยาริสมือ2นะครับจะรวบรวมเฉพาะยาริสไว้เลยนะครับผมขึ้นไว้ให้แล้วเป็นรูปนะอ่ะก็ไป search ดูนะครับเจอช่องนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นช่องผมเองนะครับช่องบิวยาริสมือ2นั่นเองนะครับฝากพี่ๆกดติดตามให้หน่อยนะครับขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับยาริสวันนี้นะครับมีคันไหนน่าสนใจบ้างจริงๆแล้วต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าน่าสนใจทุกคันเลยนะฮะมีแตกต่างกันไปนะฮะสองคันนี้เป็นตัวท็อปสองคันนี้ คันนี้คันแรกจะเป็นตัวกลางนะครับแต่ก็เรียกว่าโคตรหล่อเหมือนกันนะครับเราเข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะก็สำหรับคนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเบอร์โทรผมหน้าคลิปเป็นเบอร์โทรส่วนตัวเลยนะครับโทรติดผมโดยตรงไม่ต้องติดใครไม่ติดโอเปอเรเตอร์ไม่ติดแอดมินคนไหนนะครับโทรติดต่อผมได้โดยตรงนะครับแล้วก็เบอร์ไลน์นะครับก็เป็นเบอร์นี้เหมือนกันนะครับเป็นไลน์ผมส่วนตัวเหมือนกันติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้ก็สำหรับใครที่ อยากจัดไฟแนนซ์นะครับฟรีดาวน์ได้ทุกคันเลยนะครับแจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ออกรถได้3คันนี้ฟรีดาวน์ได้ยอดจัดล้นๆนะครับต่างจังหวัดออกได้ครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย 2.79% นะครับตรงนี้มีให้จัดให้เต็มนะครับโปรโมชั่นเพียบนะของแถมเพียบจัดมาฮะเริ่มที่คันแรกก่อนผมจะไม่เสียเวลาละไปลุยเลยนะครับเพราะมี3คันเดี๋ยวรีวิวไม่จบนะครับคันแรกครับยาริสครับ ATIV นะครับคันนี้เป็น ATIV เป็นซีดาน 4 ประตูฮะ 1.2 รุ่น E ครับปี 2018 นะครับเลขไมล์ 74,000 โลฮะราคาตั้งขายอยู่ที่ 339,000 เอาดิคุณผู้ชม ถูกไหมปี 18 ไมล์74,000 ขายอยู่ 339,000 แล้วฟรีดาวน์เอาไปผ่อน 5,700 นะครับ โคตรถูกแล้วคุณผู้ชมดูชุดแต่งรอบคันนะครับ ไฟหน้าฮาโลเจนนะฮะ ชุดแต่ง อันนี้รถเข้ามาใหม่ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ ทุกคันเลยยังไม่ได้เก็บงาน ให้ดูสภาพสดๆ แต่คุณผู้ชมดูรอบคันนี่ ชุดแต่งนะสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ นี่สเกิร์ตหน้าสเกิร์ตข้างโคตรหล่อคุณผู้ชม รถสีขาวสวยๆแบบนี้เผื่อใครสนใจนะฮะอยากมีรถสักคันหนึ่งไว้ใช้งานนะครับ คุ้มฟ้าคุ้มฝนนะครับ อาจจะไม่ใช่ท็อป อาจจะไม่ได้แบบว่าออปชั่นฟังก์ชันเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับ แต่บอกได้อย่างหนึ่งว่าโคตรหล่อนะฮะดูด้านหลังฮะท่อหลอกคู่เลยนะครับ diffuser ด้านหลังนะฮะท่อหลอกอีกนะครับ โคตรสวยคุณผู้ชมครับสำหรับยาริสคันนี้นะฮะผ่อนไม่แพงด้วยนะครับเป็นรถบ้านนะครับเป็นรถบ้านนะผ่อนอยู่ 5,700นะครับราคา 339,000 อ่ะ stun ไปนิดนึงนะลืมราคารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับโครงสร้างเกรด A ทุกคันนะครับไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำคุณผู้ชมและคันนี้คันแรกเดี๋ยวพาไปดูภายในนิดนึงไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไล่ทีละคันให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สวยๆเลยคุณผู้ชมนะผิวพรรณต่างๆนะครับรอบคัน ดูภายในนะรุ่น E เนี่ยข้อเสียของเขานิดนึงก็คือเบาะที่มันจะได้เป็นเบาะผ้า มันไม่ใช่เบาะหนังนั่นเองนะครับก็สภาพมาแบบนี้เดิมๆยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะครับก็ถือว่าโอเคนะเบาะไม่มีฉีกขาดไม่มีอะไรเลยไม่แค่ 74,000 โลนะครับเดี๋ยวหากุญแจแป๊บหนึ่งคุณผู้ชมขออนุญาตหยิบกุญแจก่อนนะสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมดูเลยเลขไมล์นะครับจะได้ไม่เสียเวลาทุกคันนะครับเดี๋ยวผมรีวิวลงช่องในช่องบิวยาริสมือ2ไว้ให้แต่ละคันแต่ละคันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรวมนะอัปเดตในเรื่องของรถเข้าใหม่ก่อนนะครับและเดี๋ยวแยกเดี่ยวเนี่ยฝากคุณผู้ชมไป search นะบิวยาริสมือ2นะครับถ้าอยากดูคันไหนนะครับเดี๋ยวไปหาดูได้ในช่องบิวยาริสมือ2เลยผมจะแยกเดี่ยวไว้ให้นะครับอ่ะนี่เครื่องเสียงดังนะครับ เพลงเพราะนะฮะแอร์ออโต้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงเพลงก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ จริงๆก็กดได้จากพวงมาลัยนะกดจากพวงมาลัยได้นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะดูเลขไมล์ครับ 74,000 โลคุณผู้ชมไมล์ 74,000 โลครับกับราคาที่ขายอยู่เพียง 339,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อน 5,700 เท่านั้นนะถือว่าถูกเลยนะครับเครื่องเล่นครับจะใส่ CD ได้นะครับ AM FM นะครับฟังได้มี USB มี AUX ให้เสียบนะครับส่วน Air นะครับจะได้เป็น Air Auto เรียบร้อยแล้วสำหรับยาริสนะครับทุกคันเลยทุกรุ่นนะจะได้เป็น Air Auto หมดแล้วแล้วก็มี Airbag นะครับระบบความปลอดภัยนะครับให้รอบคันเนี่ย7ใบนะครับดูเบาะหลังนิดนึงนะครับไหนๆก็ดูกันแล้วนะแต่อาจจะไม่ได้ไล่แบบว่าละเอียดเหมือนแบบคลิปแยกเดี่ยวให้นะครับเพราะว่ามันจะนานมากเลยถ้าผมรีวิวทีละคันแบบนั้นนะครับอ่ะให้ดูสภาพเบื้องต้นนะแล้วก็ราคา rate ผ่อนต่างๆนะครับความสวยความงามนะครับจะประมาณนี้สำหรับคันนี้ Airbag 7 ใบนะครับเป็น A-T ซีดาน 4 ประตู ชุดแต่งรอบคันกับราคาที่ขายอยู่เพียง 339,000 บาท ฟรีดาวน์เอาไปผ่อน 5,700 บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญานะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ สีผิวพรรณรอบคันสวยงามนะครับ ไม่ได้มีเก็บงานอะไรมากมาย น่าจะมีเก็บในเรื่องของชิ้นสเกิร์ตด้านหน้านิดหน่อยนะครับ ที่มันมีรอยกระเทาะของหินบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติ ใครเล่นรถที่ แต่งนะเตี้ยนิดนึงนะครับ ยังไงก็เจอปัญหาเรื่องสะเก็ดหิน เป็นเรื่องที่แก้ไม่ได้ นอกจากคุณไปเคลือบนะฮะเคลือบเซรามิกนะครับ หรือว่าติดฟิล์มกันรอยนะครับ ซึ่งมันก็มีราคาหลายบาทอีก อันนี้มันอยู่ที่ว่าใครจะไปทำนะครับ ก็แจ้งกันไปตามนี้ 339,000 ครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 5,700 สำหรับยาริส 1.2 รุ่น E ปี 2018 ครับ คุณผู้ชมเกียร์ออโต้ฮะ รถบ้านแท้มือเดียวครับ ไมล์ 74,000 โล ฝากไว้คันแรกทะเบียน 1150 สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ 0855366287 คุณผู้ชมครับ บิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับ ด้านมา ขอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเป็นคันที่ใครหลายคนตามหาและรอคอยอยู่นะครับ ทะเบียนสวยด้วย 3 ขอไข่จอจาน 6616 คุณผู้ชมครับ ทะเบียนโคตรสวยนะครับ และได้เลขทะเบียนนี้ไปใช้เลย ไม่เปลี่ยนทะเบียนนะครับ เอาทะเบียนนี้ไปใช้ได้เลย เรากำลังอยู่กับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 Sport Premium ปี 2022 ครับ คุณผู้ชมเป็นตัวท็อปสุดนะฮะ เป็นไง หล่อไหมดูด้านข้าง เงาวับนะครับ รถโคตรสวยคุณผู้ชมครับ เป็นสี grey metallic นะฮะก็เรียกว่าสีเทาดำนะครับ โคตรหล่อคุณผู้ชมครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดฮะ และดูนะล้อแม็กครับนี่ ลายปี 22 ครับ เป็นลายใบพัดแบบนี้นะครับ two-tone ปัดเงานะฮะยางเป็นดันลอปปี 22 เหมือนกันยางน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนมา เดี๋ยวขออนุญาตดูปียางนี่ ยางปี 22 ครับ นะโคตรสวยคุณผู้ชม พาดูรอบคันนะครับนี่พาดูรอบคันสีผิวพรรณนะครับฉ่ำๆเงาฉ่ำๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ คันนี้ไม่ต้องปรับสภาพอะไรแล้ว เดี๋ยวสปาภายในในเรื่องของการฆ่าเชื้อฆ่าฝุ่นให้ก่อน แค่นั้นพอที่เหลือรอบคันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์นะครับ มาเดิมๆจากโรงงานครีบปลาฉลาม shark fin ในเรื่องของเสาอากาศนะครับ ไฟท้ายเป็นLED Light Guiding นะครับ ดูสีผิวพรรณรอบคัน โคตรหล่อคุณผู้ชมคันนี้ ใครที่กำลังตามหาอยู่ อย่าพลาดเด็ดขาดครับยาริส 1.2 Sport Premium มีเข้ามาแล้วครับ วันนี้หาโคตรยากนะ ตัวท็อปสุดแบบนี้นะครับ เลขไมล์คันนี้ 54,000 โลคุณผู้ชม กับราคาที่ขายเพียง 459,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,800 บาทคุณผู้ชมครับ ฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นที่ 7,800 บาทนะคุณผู้ชม และเอาตัวท็อปสุดไปขับ และเอายาริสนะครับสีเทาดำหล่อๆแบบนี้ไปขับคุณผู้ชมและผ่อน 7,800 459,000 บาทครับเลขไมล์ 54,000 โลไปฮะไปดูภายในนะครับไปดูภายในกันเดี๋ยวขออนุญาตหยิบกุญแจนะครับกุญแจของตัวท็อปสุดแน่นอนครับว่าเป็น keyless แบบนี้นะอันนู้นจะเป็นกุญแจไขบิดสตาร์ทใช่ไหมเพราะมันเป็นรุ่นกลางตัวท็อปสุดแน่นอนครับ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับปุ่ม push start นะครับไปดูฮะภายในสีภายนอกนี่โคตรฉ่ำสวยๆฮะกันรอยกันสาดมีให้หมดเลย และดูภายในนี่คุณผู้ชมดูแง้มออกมาประตูเป็นไงฮะคุณผู้ชม โอ้โห เบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับเบาะแน่นๆเลยนะครับเบาะสวยๆตรงนี้อาจจะมีย่นๆนิดนึงเห็นไหมย่นๆนิดนึงเดี๋ยวไปปรับปรุงให้นะครับเดี๋ยวถอดเบาะไปสปาให้หนุนให้นะครับมันก็จะแน่นตึบทุกคันมันจะเป็นแบบนี้แหละเรื่องเบาะนะผมกล้าบอกได้เลยว่าวิ่งไปประมาณหมื่นโลอ่ะเป็นกันหมดแหละแทบทุกคันเลยหลักพันโลยังเป็นเลยเพราะว่าเวลาขึ้นลงเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราไปบีบรัดมันที่สุดเลยมันก็จะมีช่องว่างตรงนี้นิดหน่อยนะครับตรงนี้ปรับปรุงให้แต่หนังเดิมๆนะครับไม่มีฉีกขาดอะไรเลยนะครับไมล์ 54,000 โลคุณผู้ชมนี่ เบาะแน่นๆภายในแน่นๆแอร์แบ็ก7ใบเหมือนกันครับยาริสทุกคันเลยไม่ว่าจะเป็น AT หรือว่าจะเป็น Hatchback แอร์แบ็ก7ใบครับเบรก ABS ครับเสริมแรงเบรก BA EVD มีให้ครบถ้วน Traction Control ครับมีให้เรียบร้อยแล้วและความพิเศษของตัวท็อปนะครับขออนุญาตนั่งคุยเลยแล้วกันนะฮะตัวท็อปนะครับจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าแจ้งเตือนก่อนการชนคือปุ่มนี้นะครับก็เวลารถเข้าไปใกล้ตูดรถคันหน้านะครับมันก็จะแจ้งเตือนให้นะครับหรือว่าเวลาออกนอกเลนนะครับโดยที่เราไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับมันจะมีเส้นถนนใช่ไหมคุณผู้ชมถ้าเราออกนอกเส้นถนนโดยที่ไม่ตีไฟเลี้ยวนะครับ ระบบของรถเนี่ยก็จะแจ้งเตือนเราเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็คือตัวท็อปนั่นเองนะระบบ traction control มีมาให้นะครับ Auto Start Stop System มีมาให้ปุ่ม Push Start นะครับพวงมาลัยครับหุ้มหนังครับ multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งซ้ายเอาไว้ control เครื่องเสียงฝั่งขวาฮะเอาไว้หน้าควบคุมหน้าจอเรือนไมล์นะครับขออนุญาตขึ้นไปบนตัวรถละกันสำหรับตัวท็อปนะรีวิวกันนิดนึงนะครับขอนั่งตัว Sport Premium หน่อยเหยียบเบรกครับกดปุ่ม Push Start ชึ่ง ทีเดียวติดสบายๆดูฮะหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอลด้านขวาครับเป็น TFT แบบสีนะครับเห็นไหมฮะ สวยๆเลยนะครับเลขไมล์ 54,000 โลคุณผู้ชมครับกับตัวท็อป 1.2 Sport Premium ปี 2022 ครับคุณผู้ชมเพลงดังแอร์เย็นเพลงเพราะเป็นไงนะเกาหลีก็มาเบาเสียงก่อนอ่ะขออนุญาตเบาเสียงก่อนอึ๊บ นะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ่ะมาดูในเรื่องของจอทัชสกรีนกันนะครับจอทัชสกรีนของ Yaris 1.2 Sport นะครับ Premium นะครับจะรองรับในส่วนของ Smart Device Links ได้ Apple CarPlay ได้ Bluetooth ได้นะครับรับสายวางสายได้ USB ได้นะครับตรงนี้ก็เรียกว่าจัดเต็มและมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับสำหรับ Sport Premium ตัวท็อปสุดนะฮะด้านบนครับมีเซ็นเซอร์เขาเรียกว่า Rain sensor นะครับเวลาฝนตกนะครับฝนตกลงมานะครับเซ็นเซอร์ก็จะจับตัวจับน้ำฝนนะครับที่ปัดน้ำฝนก็จะปัดน้ำฝนอัตโนมัตินั่นเองนะครับมีกล้องหน้านะครับบันทึกกล้องบันทึกด้านหน้าให้สำหรับตัวท็อปสุดแบบนี้นะฮะกระจกมองหลังครับตัดแสงได้นะครับนี่กระจกมองหลังมีคำว่า auto ก็คือกระจกมองหลังตัดแสงได้นั่นเองนะครับครบจบในคันเดียวแอร์แบ็กรอบคัน7ใบคุณผู้ชมครับสำหรับยาริสตัว Sport Premium คันนี้นะครับเรียกว่าอยู่บนจุดสูงสุดของคำว่ายาริสแล้วนะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับอ่ะขออนุญาตดับเครื่องประมาณนี้นะครับ 459,000 คุณผู้ชมกุญแจอึ๊บ 459,000 ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,800 บาทครับ น่าสนใจไหมสวยๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด บอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดเด็ดขาด โคตรสวยคุณผู้ชม ขออนุญาตหยาบคายนิดนึงนะฮะ คือมันสวยจริงคุณผู้ชมนะครับ ดูสีนะฮะ ความมันความวาววาวนะครับ สวยมากคันนี้ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เดี๋ยวไปจอดตั้งขายได้เลยนะ ล้างขัดสีแล้วก็ไปทำเบาะนั่นแหละ แค่นั้นแหละนะฮะ จอดล้างตั้งขายได้เลยคันนี้ไมล์54,000 โล ใครสนใจรีบเลยเบอร์โทรหน้าคลิปนะครับ และมาดูคันสุดท้ายกันนะครับ 5875 ทะเบียนนี้นะครับ เรากำลังอยู่กับตัวท็อปเหมือนกัน คันนี้ก็ตัวท็อปแปลกไหมแต่ทำไมว่าหน้ามันไม่เหมือนกัน มันคือท็อปคนละปีกันคนละโฉมกันนะครับ คันนี้เป็นโฉมปี 19-20 นะครับ ยาริส 1.2 รุ่น High ปี 20 ครับคุณผู้ชมเป็นตัวท็อปเหมือนกัน ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์แบบนี้นะครับ แต่สเปคเนี่ยมันจะไม่ล้ำเท่าคันตัว Sport Premium ที่เป็นตัวท็อปสุดของปี 22 นะครับ โลโก้ด้านหน้าเนี่ยนะฮะอาจจะเป็นโลโก้ธรรมดา ส่วนโลโก้ด้านหน้าของตัวท็อปสุดปี 22 นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะฮะมันฝังเซ็นเซอร์ แจ้งเตือนก่อนการชนไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ก็ต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนบางคนไม่ทราบนะมีไฟตัดหมอกให้เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้คุณผู้ชมมีความเป็นไฮไลท์ของตัวมันเอง 1 เลยนะครับ เป็นตัวท็อปที่ราคาถูก 2 ฮะเลขไมล์อยู่เพียง 19,000 โลคุณผู้ชมครับ เรากำลังอยู่กับยาริสตัวท็อปสุดรุ่น High ปี 2020 ครับ เลขไมล์ 19,000 โลคุณผู้ชมครับ รถบ้านแท้มือเดียว เราไปดูผิวพรรณรอบคันนะครับ ไปดูผิวพรรณรอบคันนะ 399,000 คุณผู้ชมตกใจเลยนะ <laughs> พูดไปตกใจตอนแรกเจ้านายให้ราคาผมมาผมตกใจเลยนะ เฮ้ย โอ้โห ตัวท็อปสุดไมล์ 19,000 399,000 เอง ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 คุณผู้ชมนะครับฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ 6,700 คันนี้สำหรับตัวท็อปเลขไมล์ 19,000 ใครสนใจนะครับในรถยาริสที่แบบว่าเล็กๆ กระทัดรัดนะครับเครื่องยนต์นะ 1.2 ลิตรนะครับแต่ทั้ง 2 คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แรงม้า 92 แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับยกเว้นคันนู้นเลย คันนู้นคันแรกสุดจะเป็น 86 แรงม้า ที่เหลือ 2 คันนี้อัปเกรดเครื่องยนต์มาเป็น 92 แรงม้าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับผ่อนอยู่ 6,700 บาท และได้ตัวท็อปไปขับนะครับดูผิวพรรณรอบคัน สวยเหมือนกัน ใครชอบรถสีขาวอยู่เล็กๆ น่ารักน่ารัก ประหยัดน้ำมัน 23.3 กิโลต่อลิตรนะครับมาครับและเลขไมล์ 19,000 โลฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 กับราคารถที่ขายอยู่เพียง 399,000 บาท สวยไหมคุณผู้ชม งดงามนะ งดงามมากๆนะครับ ผิวพรรณรอบคันนะครับ ขออนุญาตวนกลับเดี๋ยวพาไปดูภายในนะฮะพาไปดูภายในกันว่างามขนาดไหนแล้วสตาร์ทเครื่องด้วยนะครับ กุญแจเป็น keyless เหมือนกันสำหรับตัวท็อปนะครับนี่อ่ะกุญแจอยู่ไหนละ ขอหากุญแจก่อนคุณผู้ชม กุญแจอยู่ในกระเป๋าผมเองนะครับกุญแจอยู่ในกระเป๋าผมเองนะครับนี่เป็น keyless ได้ keyless มา 2 ดอกเลยคันนี้นะครับ 399,000 keyless 2 ดอกนะครับ เป็นปุ่ม push start แน่นอนแบบนี้นะครับ มี traction control ให้ครับ มี auto start stop system ให้นะครับ เบาะเป็นหนังนะฮะ เบาะเป็นหนังเดินด้ายสีแดงแบบนี้ โอ้โห คุณผู้ชมไมล์19,000ของแท้แน่นอนนะครับ ขออนุญาตเสียงเหน่อเลยนะ ดูเบาะคุณผู้ชม เนื้อเบาะอะไรต่างๆนะครับ สภาพภายในคือน้องๆ ป้ายแดงคุณผู้ชมครับ โคตรหล่อคุณผู้ชม คันนี้ไมล์19,000แล้วดูเบาะด้านหลัง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูรอแป๊บนึง นี่เบาะด้านหลังคุณผู้ชมครับ น้องป้ายแดงของจริง หลังคาไม่มีรอยเจิมอะไรเลยนะครับ รถโคตรสดคุณผู้ชมครับ เดิมทั้งคันไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันนิดนึงนี่อึ๊บเหยียบเบรกกดปุ่มปัง หน้าจอเรือนไมล์ครับมาแล้วครับ TFT แบบสีครับ มาแล้วครับยาริสวิ่งมาปั้งเข้าให้ เลขไมล์ครับ 19,662 กิโลเมตรคุณผู้ชม กับราคาที่ขายอยู่เพียง 399,000 ฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ 6,700 บาท น่าสนใจไหมครับ จอ touch screen มีให้เรียบร้อยครับนะจอ touch screen แต่มันคนละตัวกับไอตัว Sport Premium เมื่อกี้นี้นะครับ แต่รองรับในเรื่องของ Smart Device Link Apple CarPlay Bluetooth ได้นะครับ โทรออกโทรเข้าโทรออกได้เหมือนกันนะครับ มี Air Auto ให้เหมือนกันนะครับ เกียร์ออโต้ CVT แบบ7 speed นะครับ แต่ไม่มีในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะแจ้งเตือนก่อนการชน ไม่มีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ อันนี้ก็คือข้อแตกต่างเดี๋ยวขออนุญาตเบาเสียงก่อน แต่นะฮะกระจกมองหลังนะครับยังไม่ตัดแสงได้ แต่มีกล้องบันทึกด้านหน้าให้นะแล้วก็บันทึกด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็กล้องถอยแบบนี้ และที่สำคัญอีก 1 จุด อย่าลืมแอร์แบ็กรอบคัน 7 ใบเหมือนกัน นะครับสำหรับตัวท็อปทั้ง 2 โฉมปีนี้นะครับราคาแตกต่างกันอยู่ประมาณ70,000 บาท นะครับแต่สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้ไปคือราคา rate ผ่อนที่ไม่เท่ากันนะคันนี้ผ่อน 6,700นะคันนี้ผ่อน 7,800 ก็เฉลี่ยแล้วก็ต่างกัน 1,100นะครับสำหรับปี 20 กับปี 22 คุณผู้ชมตัดสินใจได้ครับ 1,000 ของคุณผู้ชมเยอะหรือเปล่านะครับถ้ามองว่าเยอะนะในเรื่องของ rate ผ่อนกลัวกระทบกับรายได้ที่ได้เข้ามาสภาพคล่องต่างๆนะครับเราก็มาดูที่คันนี้ประมาณ 6,700 ได้ไหม 19,000 ไปใช้น่าสนใจนะครับรถเหมือนกันนะครับใช้งานได้เหมือนกันมันเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันทั้งคู่เลยนะครับส่วนคันนู้นถ้าเกิดว่าใครในเรื่องของสภาพคล่อง นะยังไม่ได้บริหารจัดการได้ดีพอนะครับ ผ่อน 5,700 น่าสนใจขับหล่อเหมือนกันคุ้มฟ้าคุ้มฝนรถเป็นสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับไม่ได้เน้นแบบต้องสเปคแบบโอ้โหเนี่ยเซ็นเซอร์เยอะรอบคันไปหมดเลยนะครับเราเอาตัวธรรมดาไปขับได้นะครับเป็นตัวกลางนะครับก็หล่อเหมือนกันนะครับแล้วผ่อนอยู่แค่ 5,700 ไมล์ 74,000 เองอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมตัดสินใจแบบไหนนะครับแต่อยากได้ความท็อปสุดเอาแบบว่าจ้าบสุดๆไปเลยนี่เลยคันกลางนะครับทีเดียวจบ 1.2 Sport Premium ปี 22 ครับคันเดียวจบเลยขับยาวๆไปเลย 20-30 ปีนะครับขับได้สบายๆนะครับแต่จะเบื่อก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะส่วนมากทุกวันนี้คนเปลี่ยนรถกันเพราะอะไรฮะเบื่อครับเปลี่ยนใหม่นะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับใครสนใจคันไหน แคปนะฮะแคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอมาว่าทะเบียนไหนหรือโทรหาผมได้เลยเบอร์โทรหน้าคลิป 085-536-6287 ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์นะครับยินดีเลยครับยินดีปรึกษาทุกเคสนะครับยินดีเลยนะครับใครหาอยู่นะรีบติดต่อมานะครับเบอร์โทรที่ผมให้ไปนะครับก็เป็นเบอร์โทรผมโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมสรุปกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคันแรกครับยาริส Ativ ครับเป็นตัวซีดาน 4 ประตู 1.2e ปี 2018 ครับเลขไมล์ 74,000 โล ราคาอยู่ที่ 339,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนที่ 5,700 บาทนะครับคันกลางครับตัวท็อปสุดของยาริสฮะ 1.2 Sport Premium เป็นแฮชแบ็ก5ประตูครับปี 2022 ฮะเลขไมล์ 54,000 โล ราคา 459,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 7,800 นะครับคันสุดท้ายฮะ ยาริสตัวท็อปเหมือนกันแต่เป็นท็อปของปี 20 1.2 High ปี 2020 ครับแฮชแบ็ก5ประตูครับเลขไมล์ 19,000 โล ราคา 399,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 บาทนะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามให้ด้วยฮะสำหรับช่อง บิววีออสมือ2ครับมาดูวีออสกันต่อเนื่องได้ครับทุกวันมีให้ดูแน่นอนอาจจะมียาริสมาปะปายบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับแต่อีกช่องหนึ่งครับจะรวบรวมนะครับแยกเดี่ยวไว้เลยแต่ละคันแต่ละคันของยาริสพวกนี้ผมจะแยกไว้ให้เลยในช่องบิวยาริสมือ2นะครับฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดแจ้งเตือนกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจยาริสนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสนใจแคปหน้าจอมาครับทักไลน์มาครับหรือโทรมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ